กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับผมสุหมองสุบอนเด้อครับผมว่าสิเป็นทั้งไทยเฮานะครับหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี หมอหลองหมอลำทั้งต่างประเทศนะครับเนาะที่แวะเข้ามาอ่าติดตามที่แวะเข้ามารับชมนะครับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิไปเว้าข่าวนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ฝากเอื้อยอ้ายพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะครับผมซอยกันกดไลค์ซอยกันกระทืบแชร์ซอยกันกดติดตามช่องนะครับช่องน้อยๆช่องนี้นะครับเนาะให้เป็นที่อ่าฮู้จักมากขึ้นกว่านี้ในเด้อครับผมนะเอาล่ะพี่น้องครับผมหลังจากที่เกริ่นมาแล้วนะครับเนาะข่าวข่าวนี้ก็อาจสิอ่าย้อนกลับไปแน่นะครับเนาะย้อนกลับไปวังสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมจนณปัจจุบันนี้มีเรื่องอัปเดตนะครับเนาะจากทางด้านของนะฮะพระเอกนะครับพระเอกดาวร้ายท็อปธนาชัยนะครับผมอ่าซึ่งนะครับผมอ่าน้องคนนี้ขอบอกก่อนเลยว่าจบมาจากสถาบันเดียวกันนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นคนละรุ่นนะครับเนาะเพิ่นอาจจะเป็นรุ่นน้องผมอยู่หลายปี <laughs> ส่วนผมก็อาจจะเป็นรุ่นพี่นะครับผมอยู่หลายปีเช่นเดียวกันเนาะครับเนาะน้องท็อปธนาชัยนะครับผมอ่ากะหลังจากที่พ่อแม่พี่น้องก็สิทราบข่าวกันแล้วเนาะว่าวังสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนาะเป็นช่วงการปิดฤดูกาลของหมอลำนะครับเนาะอ่าทุกๆคณะนะครับผมตอนนี้ก็ปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยเบิดทุกคณะแล้วล่ะนะฮะพอปิดอ่าฤดูกาลแล้วนะครับเนาะกาสิมีหมอลองหมอลำศิลปินในแต่แต่ละวงนะครับเนาะเพิ่นก็หมดสัญญาแล้วหรือว่าจังใดนะครับผมก็อาจจะมีการตัดสินใจนะครับเนาะเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับพระเอกท็อปธนาท็อปธนาชัยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเนาะที่อยู่วง ระเบียบวาทศิลป์มาห้าปีเต็มพี่น้องครับผมนะฮะเพิ่นก็เลยเอาห้าปีแล้วเนาะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผมจากบ้านหลังนี้จากระเบียบวาทศิลป์มานะครับผมกะหลายแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับกะหลายแล้วนะครับเนาะเพิ่นกะ คือหาทางนะครับเนาะที่สิเดินหน้าเพื่อพัฒนาเจ้าของต่อไปนะครับเนาะหลังจากที่เพิ่นได้ตัดสินใจแล้วเพิ่นก็เอาได้เข้าไปกราบไปไหว้ไปล่านะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมอ่าที่เป็นอ่าคุณที่เป็นครูนะครับอาจจะเป็นพ่อคนที่สองนะครับผมอ่ะเพิ่นโพสต์ไว้ว่าพี่น้องครับผมอยู่ให้เขาว่าดีนะครับหนีให้เขาเสียดายตายให้เขาคืนฮอดปรัชญาของบ้านหลังนี้ที่เตือนใจอยู่เสมอนะครับในวาระนี้ผมท็อปธนาชัยขอกลับขออากราบขอบพระคุณนะครับบ้านระเบียบวาทศิลป์นะบ้านหลังนี้ที่ให้ทุกอย่างกับชีวิตผม นะครับทางพ่อทั้งสองคือผู้มีพระคุณสำหรับลูกนะฮะพ่อครูแม่ครูทุกท่านคือผู้ที่มีพระคุณสำหรับผมตลอดระยะเวลาห้าปีเต็มนะครับที่ผมเป็นลูกเป็นเต้าอยู่ที่นี่ นะฮะอ่า มีทุกอย่างเพราะบ้านหลังนี้นะครับถึงเวลาแล้วผมเลยขออนุญาตถือโอกาสลาพ่อทั้งสองเพื่อเดินตามฝันอีกขั้นหนึ่งของผมจะไปในทิศทางไหนยังไงจะทำอะไรอยู่ที่ไหนผมก็คือลูกระเบียบวาทศิลป์เหมือนเดิมนะครับผม ขอบพระคุณนะฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านเพื่อนพ้องพี่น้องที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับทุกๆคนหวังว่ามีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่นะครับแฮชแท็กขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงผู้มีพระคุณที่น่ารักทุกท่านแฮชแท็กต่อจากนี้ท็อปจะไปอยู่ที่ไหน เดินยังไง ก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านให้ฮักแพงและติดตามผมเหมือนเดิมนะครับแฮชแท็กนะครับรักผูกพันและเคารพเสมอแฮชแท็กระเบียบวาทศิลป์แฮชแท็กจากใจท็อปธนาชัยนี่คือ โพสต์อำล่านะครับเนาะโพสต์อำล่า เจ้าของวงโพสต์อำล่าครูบาอาจารย์โพสต์อำล่านะครับเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่ในคณะระเบียบวาทศิลป์และกับโพสต์อำล่า เอฟ ซี แฟนคลับของระเบียบวาทศิลป์นะครับแต่ผมก็เชื่ออยู่ครับผมนะฮะดาวรายคนนี้นะครับเนาะนะฮะพระเอกดาวรายคนนี้เนี่ยนะครับผมสิไปอยู่ไสนะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับก็น่าสิตามไปให้กำลังใจคือเก่าย้อนว่าหยังย้อนว่าเพิ่นแสดงดีย้อนว่าเพิ่นวางว่างโตดีนะครับผมเข้าถึงบทบาทอีหลีพี่น้องครับผมนะฮะอ่ะพ่อนะครับผมหลายๆท่านก็ได้ได้ทราบเนาะว่านะฮะทางด้านของท็อปธนาชัยนะครับเนาะลงจากระเบียบวาทศิลป์นะครับผมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมผ่านการอ่าคือเอิ้นว่ายังเกาะไปลำไปล่าไปล่ามาไหวนะครับน้องยางถือต้องเหมาะสมนะครับอ่าบาทเทียเนี่ยวังมือสองมือที่ผ่านมาพี่น้องครับผมวังมือสองมือที่ผ่านมานะฮะหลายๆคนกะตั้งแต่นะครับผมท็อปธนาชัยนะครับเพิ่นได้ประกาศว่าเพิ่นลงจากระเบียบแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนกะกะคิดนำล่ะครับบัดนี้ว่าเอ๊ะสิไปอยู่ไสเนาะนะครับผมคณะนี้บ่นะครับคณะนี้หรือว่าคณะนี้นะครับหลายๆคนก็เดาไปต่างๆนานานะครับเนาะจนบาดเทียเนี่ยนะครับเนาะเออจนบาดที่นี่กะ เอ่อเป็นที่แน่นอนนะครับผมเป็นที่แน่นอนและก็ชัดเจนแล้วล่ะพี่น้องครับผมเป็นที่แน่นอนอ่าและก็ชัดเจนเนาะครับเนาะว่าอ่าน้องท็อปธนาชัยนะครับเพิ่นสิไปอยู่ไสดาวร้ายเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยนะตอนนี้ก็แค่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเนาะกับหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลเสียงอีสานในยุคของอาจารย์เอจักรพัฒน์นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเนื้อข่าวข่าวนี้ก็ขอบคุณไปทางด้านของเพจหมอลำจักรวาลด้วยนะครับผมเป็นข่าวอ่าเป็นข่าวช็อกบสันนะครับเนาะเป็นข่าวช็อกแฟนหมอลำระเบียบวาทศิลป์ไม่น้อยกับข่าวคราวของท็อปธนาชัยนะฮะหลังอำลาวงระเบียบวาทศิลป์แต่ล่าสุดนะครับผมมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่า ดาวร้ายเจ้าบทบาทอย่างท็อปธนาชัย เตรียมย้ายไปซบค่ายหนองใสนะครับผมแห่งยุคของอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเพิ่นบอกว่าเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมนะครับที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ การย้ายค่ายในครั้งนี้ท็อปธนาชัยจะพลิกบทบาทจากดาวร้ายนะครับเป็นพระเอกใหม่ป้ายแดงคนแรกของเสียงอีสาน ภายใต้การบริหารของอาจารย์เอจักรพัฒน์เลยเลยหรือไม่ เพราะว่านะครับผมหมอลำนะครับผมฟังทั้งด้านของหนองใสเอง ตอนนี้ก็ยังขาด โตลักนะครับผมที่เป็นพระเอกอยู่เพื่อนว่าจังสีเนาะดังนั้นแล้วนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้หรือไม่นะครับผมนี่พี่น้องครับผมหลังจากที่ลงจากระเบียบวาทศิลป์นะครับผมลำล่านะครับเนาะ ครูบาอาจารย์นะครับเนาะเพื่อนพ้องน้องพี่ยังเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็นะฮะได้ข่าวมาว่า นะครับสีมาอยู่ที่เสียงอีสานนะครับผมแต่ผมก็บ่แน่ใจว่าจักเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเพราะว่าผมก็อ่านข่าวมาจากทางด้านของเพจจักรวาลหมอลำอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่าในเนื้อข่าวเด้รอแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับเนาะเอาสิไปยูไซผมคิดว่าเนาะคนที่ มีความสามารถสิไปยูไซนะครับคนที่ มี เอฟ ซี พอฮักแม่ฮักอยู่แล้วนะครับเนาะเพิ่นกะยังคงสนับสนุนกันต่อไปนี่แหละแห่งนะครับผม มาอยู่เสียงอีสานแล้วนะครับนอกนอกจากสิมี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เป็นฐานเดิมอยู่แล้วเนี่ย นะครับผมแห่งสิได้มาแห่งสิได้มี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมจากฟังทางด้านเสียงอีสานเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะฮะจังใดนะครับผมไอเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองช่องนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องท็อปธนาชัยนะครับสู้ต่อไปนะครับผมในถนนในเส้นทางนะครับวงการหมอลำเด้อนะครับเนาะกะขอเป็นกำลังใจให้นั่นละนะครับผมอ่าได้รับบทบาทใดก็ขอให้แสดงให้เต็มที่นะครับผมนะจังใดกะขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมมี เอฟ ซี หลายๆนะครับผมมาไล่ด้านหน้าเวทีหลายๆมาไล่ออนไลน์กันหลายๆนะครับจากที่มี เอฟ ซี พอฮักแม่ฮักอยู่แล้วก็ให้มี เอฟ ซี พอฮักแม่ฮักเพิ่มขึ้นคนฮักคนหอมเด้อนะครับผมน้องท็อปธนาชัยนะฮะเอาล่ะพี่น้องครับผมนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ฝากไว้สมีสักก่อนเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่แวะเข้ามา รับชมคลิปนะครับผมรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เอ่ยอายท่านใดพ่อแม่ท่านใดที่ยังบ่ได้กดติดตามช่องให้ก็ฝากกดติดตามช่องให้น้ำแน่เด้อครับผมพอกันใหม่คลิปต่อไปจากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองสวัสดีครับ